สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เรามีหนังสือดีๆที่น่าสนใจมากๆอีกเล่มหนึ่งมาสรุปให้ฟังกันครับ ชื่อว่า The Knowing-Doing Gap หรือถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือช่องว่างระหว่างความรู้กับการลงมือทำนั่นเองครับ เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเรารู้ทั้งรู้นะครับว่าควรทำอะไร ควรปรับปรุงตอนไหน หรือมีไอเดียดีๆเต็มหัวไปหมด แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำสักที ปัญหานี้ไม่ได้เกิดแค่กับตัวเราคนเดียวนะครับ ในระดับองค์กรหรือบริษัทใหญ่ๆก็เจอปัญหานี้กันเยอะมากครับ คือรู้ว่าต้องทำอะไรถึงจะประสบความสำเร็จ องค์กรถึงจะพัฒนา แต่กลับไม่ได้นำความรู้นั้นมาปฏิบัติจริง มันเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไปในหลากหลายอุตสาหกรรมและองค์กรเลยทีเดียวครับ และมันยังส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลขององค์กรอย่างรุนแรงด้วยครับ ประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ที่ผู้เขียนเน้นย้ำก็คือ การที่เรามีความรู้มีข้อมูลที่ดี หรือแม้กระทั่งเข้าอบรมสัมมนามามากมาย มันยังไม่พอที่จะทำให้องค์กรมีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นได้นะครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การนำความรู้นั้นไปปฏิบัติจริงอย่างมีประสิทธิภาพต่างหากครับ ถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ลองนึกภาพตามกันนะครับ แต่ละปีบริษัทต่างๆ ทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับการพัฒนาคนพัฒนาพนักงาน มีคอร์สฝึกอบรมสารพัดจ้างที่ปรึกษาเก่งๆมาให้คำแนะนำ หรือแม้กระทั่งซื้อหนังสือธุรกิจดีๆมาให้พนักงานอ่าน แต่บ่อยครั้งคำแนะนำดีๆเหล่านั้นก็ถูกวางทิ้งไว้บนหิ้ง ไม่ได้ถูกนำมาใช้อย่างจริงจัง ผู้เขียนเลยบอกครับว่าความท้าทายหลักๆขององค์กรส่วนใหญ่ ไม่ใช่การขาดแคลนความรู้ หรือการต้องไปแสวงหาเทคนิคใหม่ๆล้ำๆที่ไม่มีใครรู้หรอกนะครับ แต่เป็นการนำเอาความรู้ที่มีอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนี่แหละครับ มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่างหาก ซึ่งน่าแปลกนะครับ ทั้งที่หลักการบริหารจัดการดีๆ ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมีอยู่มากมาย แต่การนำไปปรับใช้ในองค์กรจริงๆกลับเกิดขึ้นช้ามาก หรือบางทีก็นำมาใช้แป๊บๆแล้วก็เลิกไปเสียอย่างนั้น ตัวอย่างที่ผู้เขียนยกมาก็เช่นในอุตสาหกรรมเสื้อผ้าที่แสดงให้เห็นแล้วว่าวิธีการผลิตแบบ modular มันดีกว่า หรือในอุตสาหกรรมรถยนต์ที่เห็นเห็นกันอยู่ว่าระบบการผลิตแบบยืดหยุ่นมันมีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ในหลายๆที่ก็ยังคงยึดติดกับวิธีการผลิตแบบเก่าๆที่ด้อยประสิทธิภาพกว่าอยู่เลยครับ หรือแม้แต่ในองค์กรเดียวกันการแบ่งปันวิธีปฏิบัติที่ดีที่สุด หรือเราคุ้นกันในคำภาษาอังกฤษว่า best practice ระหว่างแผนกต่างๆที่ตั้งอยู่ใกล้กันแค่นี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญเลยครับ มันเหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่างกั้นอยู่เสมอ แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นต้นตอของช่องว่างที่ว่านี้ ทำไมรู้แล้วถึงไม่ทำ ผู้เขียนชี้ให้เห็นว่ามันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของใครคนใดคนหนึ่ง หรือพนักงานในทีมนั้นไม่เก่งนะครับ แต่มันเป็นผลมาจากปัจจัยหลายอย่างที่ซับซ้อนในองค์กรเลยทีเดียว เรามาลองดูกันทีละประเด็นกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ประเด็นที่หนึ่ง ประวัติศาสตร์และวิธีคิดแบบเดิมๆที่ฝังรากลึก หลายบริษัทหลายองค์กรยังคงดำเนินงานตามแนวทางเดิมๆที่เคยสำเร็จกันมาในอดีตครับ ถึงแม้ว่าบริบทแวดล้อมจะเปลี่ยนไปแล้ว หรือเริ่มมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพของมันในปัจจุบันก็ตาม เหมือนกับว่าทำตามๆกันมาจนเคยชินครับ โดยไม่ได้หยุดคิดหรือประเมินว่ามันยังเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือเปล่า ซึ่งการยึดติดกับอดีตแบบนี้มันก็เกิดจากความคุ้นเคย ความสะดวกสบาย หรือบางทีก็กลัวว่าถ้าเปลี่ยนไปใช้วิธีใหม่แล้วมันจะไม่ work ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างโรงพยาบาลเด็กแห่งหนึ่ง ที่ยังคงใช้วิธีการจ้างงานแบบเดิมๆ ทั้งๆที่รู้ว่ามันมีจุดอ่อน หรือบริษัทล็อกฮีดมาตินที่มีความพยายามจะลดต้นทุนด้วยการรวมศูนย์ปฏิบัติการ แต่ก็ไปติดขัดกับนโยบายที่บังคับให้ใช้ข้อมูลต้นทุนในอดีตในการยื่นประมูลงาน ทำให้เปลี่ยนแปลงได้ยากมากๆครับ ประเด็นที่สอง วัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งเกินไป จริงอยู่ที่การมีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง มันช่วยสร้างความเป็นหนึ่งเดียว สร้างความผูกพัน และกำหนดทิศทางให้กับองค์กรได้ดีนะครับ แต่ในทางกลับกันวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งมากๆ ก็อาจจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการยอมรับแนวคิด หรือวิธีการใหม่ๆได้เหมือนกัน บริษัทที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ หรือมีค่านิยมที่ฝังรากลึก อาจจะมองว่าไอเดียใหม่ๆที่เข้ามานั้นเป็นสิ่งแปลกปลอมได้ หรือเป็นภัยคุกคามต่อหลักการพื้นฐานและความเชื่อเดิมๆของตนเอง ทำให้เกิดการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง หรือไม่กล้าที่จะลองอะไรที่แตกต่างไปจากที่เคยทำมาครับ ตัวอย่างเช่นบริษัท Hewlett Packard ที่วัฒนธรรมองค์กรที่เน้นความเป็นเลิศทางวิศวกรรม ซึ่งเคยเป็นจุดแข็ง กลับกลายเป็นอุปสรรคเมื่อต้องการปรับกลยุทธ์ไปเน้นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป็นศูนย์กลาง เพราะวิศวกรจำนวนมาก คุ้นเคยกับการให้ความสำคัญกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มากกว่า และลังเลที่จะเบี่ยงเบนไปจากแนวทางเดิมๆ หรืออีกกรณีศึกษาที่น่าสนใจก็คือบริษัท General Motors ครับ ที่ตั้งแผนก Saturn ขึ้นมาใหม่ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อพลิกฟื้นการผลิตรถยนต์ขนาดเล็กในสหรัฐ ในช่วงแรก Saturn ประสบความสำเร็จอย่างมากจากวัฒนธรรมองค์กรที่โดดเด่น มีความอิสระ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพนักงาน และยังสนับสนุนการกล้าได้กล้าเสีย แต่เมื่อเวลาผ่านไป วัฒนธรรมที่แข็งแกร่งและแตกต่างนี้เองกลับสร้างกำแพงขึ้นมาระหว่าง Saturn กับแผนกอื่นๆ พนักงานในส่วนของ Saturn เริ่มมองว่าตัวเองแตกต่าง และบางครั้งก็เหนือกว่าส่วนอื่นๆของบริษัท ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันที่เข้มแข็งแบบนี้ แม้จะสร้างความสามัคคีภายในแผนก แต่ในขณะเดียวกันก็กลายเป็นอุปสรรคต่อการถ่ายทอดและบูรณาการความรู้ข้ามแผนกครับ ประเด็นที่สาม บรรยากาศของความกลัวและความไม่ไว้วางใจ สภาพแวดล้อมในการทำงานที่เต็มไปด้วยความกลัว ความไม่แน่นอน และความไม่ไว้วางใจกัน เป็นตัวบั่นทอนสำคัญเลยครับ ที่ทำให้พนักงานไม่กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าเสนอความคิดที่เห็นแตกต่าง หรือไม่กล้ายอมรับความผิดพลาด เพราะกลัวว่าจะถูกตำหนิหรือลงโทษ ผู้บริหารที่ใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือในการควบคุมหรือลงโทษความผิดพลาดอย่างรุนแรง จะเป็นการทำลายบรรยากาศของนวัตกรรมและการเรียนรู้ในองค์กรอย่างสิ้นเชิงครับ ผู้เขียนวิจารณ์ผู้นำที่ใช้ความกลัวในการสกัดกั้นความคิดสร้างสรรค์ และทำให้พนักงานมัวแต่กังวลว่าจะทำอะไรผิดพลาดจนไม่กล้าเสี่ยง ทั้งๆที่การลองผิดลองถูกเป็นส่วนสำคัญของการเติบโตครับ อย่างในกรณีของบริษัทซันบีมในยุคของคุณอัลเบิร์ตดันแลป เข้ามาบริหารโดยเน้นการลดค่าใช้จ่ายอย่างหนักหน่วง ก็ทำให้ศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงและความคิดสร้างสรรค์ขององค์กร ถูกบั่นทอนด้วยวัฒนธรรมการบริหารที่อาศัยความกลัวเป็นหลัก หรือที่บริษัท Analog Device การตัดสินใจลดจำนวนพนักงานเพื่อลดต้นทุนก็ส่งผลกระทบทางลบต่อโครงสร้างปรับปรุงคุณภาพ โดยรวมที่เคยประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะพนักงานที่เหลืออยู่เริ่มมองว่าความพยายามในการปรับปรุงกระบวนการต่างๆ อาจเป็นภัยต่อความมั่นคงในตำแหน่งงานของตัวเอง นอกจากนี้ความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ยังทำให้คนไม่อยากเปิดเผยข้อมูลสำคัญ หรือไม่กล้าพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆ เพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่ดี หรือกลัวว่าจะต้องรับผิดชอบกับข่าวร้ายๆนั้น หรือที่เรียกว่า เอ็ม ยู เอ็ม หรือ Mum Effect ครับ คือไม่อยากเป็นคนส่งข่าวร้ายนั่นเอง ในสถานการณ์แบบนี้ทำให้ผู้บริหารระดับสูงไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และครบถ้วนเพียงพอในการตัดสินใจที่สำคัญ โศกนาฏกรรมกระสวยอวกาศ Challenger ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ก็มีส่วนสำคัญมาจากการที่วัฒนธรรมองค์กรที่เต็มไปด้วยความกลัว ทำให้ข้อมูลด้านความปลอดภัยที่สำคัญและน่ากังวล ไปไม่ถึงหูผู้บริหารระดับสูงของ นาซา ทำให้พวกเขาไม่เข้าใจถึงความรุนแรงของปัญหาที่แท้จริงครับ ประเด็นที่สี่ การแข่งขันกันเองภายในองค์กรที่มากเกินไป การแข่งขันเป็นเรื่องปกติในโลกธุรกิจนะครับ แต่ถ้าภายในองค์กรเองมีการแข่งขันกันเองอย่างรุนแรงและไม่สร้างสรรค์ ระหว่างพนักงานหรือระหว่างแผนกต่างๆ มันจะเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานที่ควรจะร่วมมือกันให้กลายเป็นคู่แข่ง ซึ่งเป็นการขัดขวางการแบ่งปันความรู้ ความช่วยเหลือ และความร่วมมืออย่างมากเลยครับ และเมื่อแต่ละคนมัวแต่จะเอาชนะกัน หรือกลัวว่าคนอื่นจะได้ดีกว่า การทำงานเป็นทีม และการใช้ประโยชน์จากความรู้ความสามารถของทุกคนในองค์กรก็จะเกิดขึ้นได้ยากมากๆ ผู้เขียนยกตัวอย่างในแวดวงวาณิชธนกิจ ที่มีการแข่งขันสูงมาก และเน้นความสำเร็จส่วนบุคคลเป็นหลัก ซึ่งส่งผลให้มีอัตราการลาออกของพนักงานสูง และมีการแบ่งปันความรู้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น หรืออีกตัวอย่างที่เรารู้จักกันดีครับ คือ Microsoft ในช่วงหนึ่งได้มีการนำระบบโบนัสที่ให้มาอิงกับประสิทธิภาพส่วนบุคคลมาใช้ ซึ่งระบบนี้กลับกลายเป็นว่าขัดขวางการทำงานร่วมกันของพนักงาน เพราะแต่ละคนก็ต้องพยายามให้ตัวเองดูดีกว่าอีกคนเพื่อที่จะได้โบนัสครับ ประเด็นที่ ห้า ระบบการวัดผลที่ไม่สอดคล้องและไม่ส่งเสริมการเรียนรู้ วิธีการที่เราใช้วัดผลและประเมินผลงานก็มีผลอย่างมากครับ ถ้าเราออกแบบระบบการวัดผลได้ดี มันจะช่วยให้ทุกคนในองค์กรโฟกัสไปในทิศทางเดียวกัน เห็นความคืบหน้าและเข้าใจผลกระทบของสิ่งที่ทำลงไป แต่ในทางกลับกัน ถ้าออกแบบระบบการวัดผลได้ไม่ดี เช่นไปเน้นที่ผลงานรายบุคคลมากเกินไป จนละเลยเป้าหมายของทีมหรือองค์กรโดยรวม หรือไปเน้นที่ผลลัพธ์ระยะสั้นๆทางการเงินมากเกินไป โดยไม่สนใจการพัฒนาในระยะยาว หรือวัดผลในสิ่งที่ซับซ้อนเกินความจำเป็น ก็จะเป็นการขัดขวางการเรียนรู้ของคนภายในองค์กร และอาจนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ได้ครับ ผู้เขียนชี้ว่าระบบการวัดผลที่ซับซ้อนเกินไปอย่างการใช้ Balance Scorecard บางรูปแบบที่เต็มไปด้วยตัวชี้วัดมากมาย อาจทำให้พนักงานสับสนและไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดกันแน่ และการเน้นความสำเร็จส่วนบุคคลมากเกินไปก็เป็นแนวทางที่ผิด เพราะงานส่วนใหญ่ต้องอาศัยความร่วมมือกัน นอกจากนี้การมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ทางการเงินในระยะสั้นๆ หรือตัวเลขในอดีต โดยไม่พยายามทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงของเบื้องหลังตัวเลขเหล่านั้น ก็อาจทำให้องค์กรไม่เกิดการเรียนรู้และพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือความพยายามของ General Motors ในการนำระบบการผลิตแบบ Lean มาใช้ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ผู้เขียนให้เหตุผลว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะ General Motors มัวแต่ไปเน้นที่ตัวเลขชี้วัดปลายทางของกระบวนการ เช่นต้นทุนต่อรถหนึ่งคัน หรือจำนวนรถทั้งหมดที่ผลิตได้ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้มันบอกแค่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว แต่มันไม่ได้ช่วยให้เข้าใจกระบวนการที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์เหล่านั้นว่ามันเป็นมายังไง หรือมีปัญหาตรงไหน ต่างกับ Toyota ครับ ที่ให้ความสำคัญกับการติดตามตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ หรือโปรเซสการทำงานอย่างใกล้ชิด ซึ่งมันช่วยชี้นำและปรับปรุงวิธีการทำงานในแต่ละส่วนได้อย่างละเอียด ทำให้เกิดการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ ประเด็นที่ หก โครงสร้างองค์กรไม่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนา โครงสร้างขององค์กรก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันครับ ถ้าโครงสร้างองค์กรเป็นแบบรวมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลางมากเกินไป การตัดสินใจทุกอย่างต้องผ่านผู้บริหารระดับสูง ก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการรวบรวมข้อมูลจากหน้างาน และลดแรงจูงใจของพนักงานในการนำความรู้ไปปรับใช้ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจ หรือไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเลย ในทางกลับกัน องค์กรที่เน้นการทำงานเป็นทีม มีโครงสร้างที่กระจายอำนาจการตัดสินใจไปยังระดับปฏิบัติการที่เหมาะสม มักจะประสบความสำเร็จในการนำความรู้ไปปฏิบัติได้ดีกว่าครับ การให้อำนาจคนที่ทำงานใกล้ชิดกับปัญหาและลูกค้าจริงๆ จะช่วยสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของในงาน และกระตุ้นให้พนักงานนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ มาใช้ในการแก้ปัญหาและปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดีขึ้น ผู้เขียนยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของการไปรษณีย์นิวซีแลนด์ ที่พลิกโฉมองค์กรจากโครงสร้างแบบราชการที่อุ้ยอ้ายและรวมศูนย์ มาเป็นแบบระบบที่กระจายอำนาจการตัดสินใจและให้อิสระในการบริหารจัดการบุคลากร และการดำเนินงานแก่ผู้จัดการในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งส่งผลให้องค์กรมีประสิทธิภาพและมีความคล่องตัวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในทางตรงกันข้ามองค์กรอย่าง World Bank ในบางช่วงก็ประสบปัญหาในการนำความรู้มาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากกระบวนการตัดสินใจที่ซับซ้อน และขาดการมอบอำนาจให้พนักงานในระดับที่เหมาะสม บางครั้งการตั้งหน่วยงานใหม่ที่แยกตัวออกมาจากธุรกิจหลักของบริษัท ทั้งในเชิงกายภาพและในเชิงความคิด ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ช่วยได้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นครับ เพราะหน่วยงานใหม่นี้สามารถเริ่มต้นด้วยแนวคิดและวิธีการใหม่ๆ ได้โดยไม่ต้องผูกติดกับธรรมเนียมปฏิบัติ หรือโครงสร้างเดิมๆขององค์กรแม่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องมีการเชื่อมโยงและถ่ายทอดความรู้ระหว่างหน่วยงานใหม่นี้กับองค์กรหลักด้วย เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ร่วมกันในระยะยาวครับ และประเด็นสุดท้ายครับ ประเด็นที่เจ็ด บทบาทและพฤติกรรมของผู้นำ ปัจจัยสุดท้ายนี้ที่สำคัญอย่างยิ่งยวดคือบทบาทของผู้นำครับ ผู้นำมีอิทธิพลอย่างมากในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับการนำความรู้ไปปฏิบัติจริง ผู้นำที่เน้นการลงมือทำสนับสนุนให้พนักงานกล้าลองผิดลองถูก เรียนรู้จากความผิดพลาด และพยายามขจัดความกลัวออกจากองค์กร จะช่วยส่งเสริมบรรยากาศของความคิดสร้างสรรค์ และทำให้พนักงานรู้สึกปลอดภัยที่จะนำความรู้ความสามารถของตัวเองออกมาใช้อย่างเต็มที่ครับ ผู้นำต้อง walk the talk คือทำในสิ่งที่พูดด้วย ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว ตัวอย่างเช่น ซี อี โอ ของ Bay Networks ที่ชื่อว่าคุณ Dave House เขาไม่ใช่แค่สั่งการ แต่ยังลงมาฝึกอบรมพนักงานด้วยตัวเองในเรื่องกลยุทธ์พื้นฐานทางธุรกิจ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงในการผลักดันการเปลี่ยนแปลง และสร้างแรงบันดาลใจให้พนักงานพร้อมที่จะเปิดรับแนวทางใหม่ๆ ในทางตรงกันข้าม ผู้นำที่ใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือในการบริหาร หรือมีแนวทางการทำงานแบบสั่งการจากบนลงล่างอย่างเข้มงวด ก็จะทำให้พนักงานไม่กล้าคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ และขัดขวางการถ่ายทอดความรู้ที่มีคุณค่าภายในองค์กรครับ จะเห็นได้ว่าช่องว่างความรู้กับการลงมือทำ มันมีสาเหตุจากหลายปัจจัยที่เกี่ยวพันกันอย่างซับซ้อนครับ ไม่ใช่ว่าแค่พนักงานขี้เกียจหรือไม่ใส่ใจ แต่เป็นเรื่องของระบบโดยรวมทั้งวัฒนธรรม โครงสร้างองค์กร วิธีการวัดผลไปจนถึงสไตล์การนำของผู้บริหาร ที่ต้องได้รับการแก้ไขและปรับปรุงไปพร้อมๆกัน คำถามคือแล้วเราจะทำยังไงถึงจะลดช่องว่างนี้ลงได้ ผู้เขียนเสนอว่าหัวใจสำคัญของการหันมาให้ความสำคัญกับปัจจัยภายในองค์กรเหล่านี้แหละครับ ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามและตรวจสอบความเชื่อ หรือแนวทางปฏิบัติเดิมๆที่อาจจะเคยดีในอดีต แต่ไม่เหมาะสมกับปัจจุบันแล้ว ส่งเสริมบรรยากาศของความร่วมมือและการมีเป้าหมายร่วมกันในองค์กร ออกแบบระบบการวัดผลที่ชาญฉลาด คือวัดในสิ่งที่สำคัญจริงๆ และส่งเสริมการเรียนรู้ และการพัฒนาในระยะยาว ไม่ใช่หวังแค่ตัวเลขระยะสั้น รวมถึงการกระจายอำนาจการตัดสินใจไปยังระดับที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดความคล่องตัว และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือผู้นำทุกระดับในองค์กรต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ในการสร้างวัฒนธรรมที่กล้าลงมือทำ กล้าทดลอง กล้าเรียนรู้จากความผิดพลาด และทำให้พนักงานรู้สึกปลอดภัยที่จะเสนอความคิดเห็นและนำความรู้มาใช้ ผมหวังว่าสรุปหนังสือ The Knowing Doing Gap ที่นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ลองนำแง่คิดเหล่านี้ไปปรับใช้หรือลองสังเกตบริษัทของตัวเอง หรือแม้กระทั่งการทำงานของตัวเราเองดูนะครับ ว่ามีช่องว่างแบบนี้ซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างหรือเปล่า แล้วเราจะเริ่มลดช่องว่างตรงนี้ได้ยังไง สำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับหนังสือเล่มถัดไปครับ สวัสดีครับ